กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่าน ในยามค่ำคืนครับผมครับ คืนวันที่ สิบแปด นะครับผม เอ่อ คืนวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ที่ติดตามนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับ ที่เขามารับชมครับผมครับ สูตรนี้ก็เป็น สูตรเด่นบนนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ งวดที่ผ่านมาเขาก็เข้านะครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ ฝากพี่น้องช่วยกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผม เป็นช่องเล็กๆครับผมช่องใหม่ครับผมครับ ก็เอาไว้เทียบกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับเนาะ ก็เอาไว้ ฝากไว้อีกสักช่องนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นเพียงการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ เก้าศูนย์สอง นะครับ ก็ เลขออก หกศูนย์สาม ก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับผม ผมพยายามทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของพี่น้องนะครับ ผมก็คำนวณเสร็จแล้วนะครับผม ได้เลขตัวเดิมครับผมครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสองครับผมครับ ก็ รอผลนะครับเนาะรอลุ้นกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผม มีพี่น้องหลายท่านถามนะครับ เวลาผมแชร์ คือ มีเพื่อนๆแชร์ลง Facebook นะครับ เขาก็ถามว่ากดติดตามยังไง ก็เข้ามาใน YouTube เลยครับ ถ้ากดผ่าน Facebook หรือว่าทาง ไลน์ ส่วนมากจะติดตามไม่ได้นะครับ ก็ พิมพ์ สัญญาไก่ย่างนะครับในใน YouTube นะครับ ก็จะขึ้นมาเลยครับผม ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม ให้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมครับ คลิปหน้าผมจะทำ สิบบนกับหน่วยบนนะครับ ฝาก กดติดตามกันไปนะครับเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ